จ้าวันนี้แม่เชอพาทำขนมจีนน้ำยาไก่นะจ๊ะ เปลี่ยนจากปลามากินไก่นะจ๊ะ เพราะว่ามีมีเอ่อคุณพี่เขาไม่ทานปลาค่ะ ก็เลยลองทำไก่ดูนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาปั่นนะจ๊ะ ปั่นด้วยเครื่องปั่นแบบนี้เลย นี่ เครื่องปั่นนี้แม่เชอก็ซื้อมาจาก ซื้อมาจาก ซื้อมาจากไหนเดี๋ยวแม่เชอแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ ถ้าอยากได้ก็ไปตามซื้อเอานะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาดูหน้าตากันจ้า เป็นที่น่าพอใจไหม
หน้าตาเป็นยังไง
ก็แบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะ
ไม่มีพริกแดงมันก็เลยจะไม่แดงเท่าไหร่
นี่
น้ำยาไก่ได้แล้ว
นี่แบบไม่ต้องเคี้ยวค่ะคุณนะ ไหนชิมหน่อยซิแม่เชอไม่ได้ใส่เกลือนะ รสชาติเป็นยังไง มันก็จะกระชายนำนะจ๊ะ กระชายนำก็จะมีความหวานๆนิดนึง ต่อไปเราตั้งหม้อนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ไก่อีกครึ่งนึง แล้วก็เอา เอาสมุนไพรทั้งหมดที่เราปั่นตอนแรกนะคะ เนี่ยค่ะ เทจวดลงไปเลยจ้า อย่างนี้ อืม
ว้าว มาได้ครบ
กดเตาจ้ะ
แบตสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อยู่ห้องเช่าอะจ้ะ อยู่ห้องเช่านะจ๊ะ ครัวเล็ก อ่า แม่เชอก็รีวิวเครื่อง เครื่องดูดน้ำเช่นกันนะ สะดวกใช้ง่ายเด้อ อันนี้แม่ซื้อ แม่เชอแบบว่ารีวิวให้ดูนะ ถ้าสนใจเดี๋ยวแม่ก็ดูใต้คอมเมนต์นะ แม่เชอจะทิ้งไว้ให้นะคะ อ่า เสร็จแล้วแม่เชอก็มาใส่หม้อจ้า แม่เชอเสียดายนะ ไอ้สมุนไพรข้าง ข้างเครื่องปั่นน่ะ แม่เชอก็ล้างๆหน่อยนะ เสียดายเธอ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเทใส่หม้อจ้า ระหว่างรอนะจ๊ะ แม่เชอก็เอาขนมจีนแห้งนะจ๊ะ มาแช่น้ำรอจ้า เสร็จแล้วเรามาปรุงรสกันเกลือ น้ำปลา น้ำปลาสองทัพพีนะ เสร็จแล้วก็ผงชูรสนิดนึง แค่นี้นะทุกคนอร่อยเลิศไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะจ๊ะ ชิมรสจ้า ชิมรส ได้ไหมเธอ ได้ไหม อร่อยดีแค่นี้จบนะ แม่เชอบอกเลย พอน้ำเดือดแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมนะ ต้นหอม อ่า เสร็จแล้วชิมรสอีกที มันก็จะมีความหอมของต้นหอมเพิ่มขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วจ้า แม่เชอก็เพิ่มลูกโดดลงไป เพราะว่ามันไม่เผ็ดนะจ๊ะ เด็กๆทานได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จัดจานจ้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าน้ำมันเยอะไปหน่อยอะค่ะ น้ำมันก็เลยจุยโหลยไปหน่อยนะทุกคน นี่จ้ะ
อร่อยไหม <laughs>
นี่จ้ะคนกินอย่างนี้จ้ะ นั่น ขอเบิ้ลจ้ะ ขอเบิ้ล เผอิญว่าน้ำมันเยอะไปหน่อย บวกกับไก่น้อยไปหน่อยนะคะ แต่ ว่ารสชาตินี้
But I put so many water, you know.
เลิศอร่อยจริงๆ ก็รสชาติก็เหมือนขนมจีนน้ำยานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนวัตถุดิบ
นะ
จากปลามาเป็นไก่นั่นเอง